สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้กับผมช่องกระป๋อง Channel นะครับ จะพาท่านผู้ชมไปทำบุญกันนะครับ ทำบุญที่สำนักสงฆ์หลวงปู่สวงคลองบ้านระกาศนะครับ อยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการครับผม ไปกราบไหว้ขอพรหลวงปู่สวงนะครับ ซึ่งหลวงปู่สวงเป็นพระเกจิที่ผมเคารพนับถือและศรัทธามากๆเลยครับ เพราะว่าเวลาผมเดือดร้อน ผมจะตั้งจิตอธิษฐานขอพรหลวงปู่ครับ ให้หลวงปู่ ปู่ก็เมตตาผมตลอดนะครับ ผมเลยศรัทธาหลวงปู่มากๆครับ วันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมนะครับ เข้ามากราบขอพรที่สำนักสงฆ์หลวงปู่สวงคลองบ้านระกาศนะครับ ที่สมุทรปราการ ครับผมตอนนี้ก็ถึงวัดแล้วครับผม
ตกคนอย่าง
เดี๋ยวเราขับรถไปเรื่อยๆครับ ไปจอดอยู่ด้านหลังข้างในครับ
ฮะ ก็ปิดเอาไว้
ครับผมจอดรถเลี้ยวขวาข้างหน้านี่ครับ จอดรถ ครับผม ครับเสร็จแล้วก็เดินเข้ามาที่ศาลาครับ นี่คือบรรยากาศภายในศาลาครับ เดี๋ยวเราก็ไปบูชาดอกไม้ธูปเทียน มากราบไหว้หลวงปู่ครับผม ครับผม พอกราบไหว้เสร็จแล้วก็เดินเข้าไปข้างในครับ ปิดทอง ครับแล้วเดินเข้ามาข้างในครับ เพื่อกราบหลวงปู่แล้วลอดใต้หลวงปู่สามรอบครับ ระหว่างเดินลอดใต้หลวงปู่ครับ ให้ประนมมือแล้วเราก็ตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรหลวงปู่สวงครับ ตั้งจิตอธิษฐานไปเรื่อยๆครับ จนครบสามรอบครับผม ครับผมครบสามรอบนะครับ เสร็จแล้วเดินออกมาข้างนอกครับ ก็จะมีบ่อ บ่อปลาครับผม ออกมาให้อาหารปลาได้ครับ
ตัวใหญ่มาก เอาวิดีโอสั้นเนี่ย จะลง ตัวใหญ่มาก